ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรม ทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา หากว่าเรานี้ ยังมีความโกรธ อยู่ในตัวของเรา จะเกิดความทุกข์อะไรบ้างเจ้าคะ ที่จะติดตามมา ให้เรานั้น ยังคงต้องเป็นทาสของมันอยู่ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรง เมตตา แสดงธรรมตอบ ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย ความโกรธนั้น ไม่ดีเลยลูก หากว่ามันยังมี อยู่ในตัวในตน ของบุคคลผู้ใดแล้วนั้น มันย่อมแผดเผา บุคคลผู้นั้น ให้จิตใจเศร้าหมอง เป็นทุกข์ อยู่ตลอดเวลา ความโกรธนั้น หากได้แพร่ไป สู่บุคคลผู้หนึ่งผู้ใด ความโกรธ จะไปแผดเผา บุคคลผู้นั้นด้วย ถ้ามีคนหนึ่ง ที่เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจ เจอกับอะไรกระทบเข้ามานิดหน่อย แล้วก็โกรธมาก เลยแสดงอาการโกรธใส่อีกคนหนึ่ง เมื่ออีกคนหนึ่ง รับเชื้อนั้นไปแล้ว คนนั้นก็โกรธต่อ แล้วก็อาจจะแสดงความโกรธ ต่อไปสู่อีกคนหนึ่ง เป็นอย่างนั้นไป จึงทำให้มีแต่ ความทุกข์ทั้งนั้น ไม่จำเป็นหรอกลูก ที่จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา แค่เรานั้น มีความโกรธอยู่ในจิตใจเราเท่านั้นแหละลูกเอ๋ย เราก็ร้อนรนเป็นไฟ กินไม่ได้นอนไม่หลับ เรานั้น ก็เร่าร้อนจนทำอะไรไม่ได้แล้วลูกเอ๋ย ความโกรธนั้น เป็นเชื้อที่ร้ายแรง เป็นเชื้อที่ไม่ควรมีอยู่ ในตัวในตนของเรา และเป็นสิ่ง ที่ไม่มีใครนั้น อยากจะอยู่ใกล้เลย ไฟนั้น หากจุดไปในที่ใดแล้ว ที่นั้นย่อมมีแต่ ความหายนะเกิดขึ้น ไฟไหม้ในที่ใด ที่นั่นก็สูญสิ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ความโกรธ ก็ไม่ต่างอะไรจากเพลิงไฟ ที่เมื่อลามไปถึงในที่ใด ในที่นั้น ก็จะมีแต่ สิ่งหายนะเกิดขึ้น ความโกรธ ไม่เพียงแต่ทำให้เรานั้น เป็นทุกข์อยู่ในใจ ไม่เพียงแต่ ทำให้บุคคลผู้อื่น ที่รับเชื้อไปนั้น เป็นทุกข์อยู่ในใจเท่านั้นลูกเอ๋ย ยังอาจ สร้างเหตุของทุกข์ คือผลของการกระทำ ในการกระทำที่เป็นการทำบาป อีกมากมายเลยทีเดียว และผลของการกระทำอันใด ที่เรานั้นได้ทำไปแล้ว ก็จะบังเกิดกลับมา สู่ตัวสู่ตนของเรา บางคน ฆ่าได้แม้แต่ เพื่อนกัน แม้แต่ญาติกัน แม้แต่พ่อแม่ตนลูกตน ฆ่าได้หมด เพราะมีแรงแห่งความโกรธนั้น เป็นพลัง บางคน ก็สร้างกรรมชั่ว ทำลาย เข้าของสิ่งของของบุคคลผู้อื่น ด้วยแรงความโกรธ บางคนนั้น โกรธมาก จึงทำลายชีวิตของตนเองก็มี พระยาธรรมเอ๋ย และการกระทำทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานั้น ก็แสดงถึง ความหายนะ และเป็นกรรมชั่ว ที่กระทำไปแล้ว และจะส่งผลกลับคืน สู่เข้าหา ตัวตนของเรา พระยาธรรมเอ๋ย ความโกรธนี้ จึงไม่ควรมีเลยลูก ไม่ว่าจะเป็น เล็กน้อย ปานกลาง หรือว่าเป็นความโกรธ ที่มากๆก็ตามลูกเอ๋ย ไฟนั้น เป็นแต่เพียงเถ้าถ่าน ก็ยังสามารถก่อให้เร่าร้อน จุดให้เป็นไฟขึ้นมา แผดเผา ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง แม้แต่แสงไฟ เล็กน้อยมากจากแสงเทียนก็ดี จากตะเกียงก็ดี แสงไฟอันน้อยนิดนั้น หากผิดพลาดไปจุดโดนอะไรเข้ามา ก็ยังแผดเผาไปหมดทั้งบ้านทั้งเมือง พระยาธรรมเอ๋ย ในป่า แม้แต่มี สิ่งที่ทำให้ก่อเกิดเชื้อไฟนิดหน่อย ก็ยังทำให้ป่าไหม้ได้ทั้งผืน ทำให้ สัตว์ป่าต่างๆเดือดร้อนกันล้มตายกันไปหมด ฉะนั้นเชื้อแห่งความโกรธ ก็ไม่ต่างอะไรจากเชื้อไฟลูกเอ๋ย แม้จะมีอยู่นิดเดียว ก็ไม่ควรจะมีเลย เพราะเชื้อแห่งความโกรธนั้น เมื่อมีแล้ว จุดแล้ว ก็จะไปต่อให้กับบุคคลผู้อื่น ซึ่งบุคคลผู้อื่นก็มีเชื้ออยู่แล้ว เมื่อจุดไฟปุ๊บ ก็จะติดและลามไปสู่คนอื่นๆอีก และในที่สุด ก็จะเผาไปทั้งบ้านทั้งเมือง พระยาธรรมเอ๋ย สิ่งทั้งหลายที่กล่าวมานี้ ก็คือเหตุแห่งกองทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ที่เกิดมาจาก เชื้อความโกรธ หากว่าเรายังมีความโกรธอยู่ เราก็ย่อมทุกข์อยู่ลูกเอ๋ย มีไฟดวงเล็กๆมีถ่านเม็ดเล็กๆเท่ากับตัวมด อยู่ในกำมือของเรา แต่เป็นถ่านที่ร้อน ที่ยังติดเชื้อไฟอยู่ เรายังกำมันไว้ไม่ได้ มันยังทำร้ายเราเลยลูกเอ๋ย ความโกรธก็เหมือนกัน แม้จะมีอยู่นิดหน่อยนิดเดียวอยู่ในเรา มันก็ทำลายเราได้ เช่นเดียวกันลูกเอ๋ย จงอย่า ให้มันมีอยู่ในเราเลย จะดีที่สุด พระยาธรรมเอ๋ย คนที่ยังมีความโกรธอยู่มากนั้น เพราะว่ายังมี ตัวมีตนอยู่ ยังมีความยึดถือยึดมั่นในอัตตาตัวตน ยังยึดในสิ่งที่เป็นตนเป็นของตน ทั้งความคิด ทั้งการกระทำ สิ่งที่เป็นตนอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อบุคคลผู้อื่นทำอะไรนิดๆหน่อยๆจึงมีการถูกใจและไม่ถูกใจ จึงดิ้นเหมือนโดนน้ำร้อนลวก เมื่อดิ้นแล้ว ก็ส่งต่อให้ผู้อื่นนั้น ดิ้นอีก เป็นเช่นนั้น จึงทำให้เรานั้น เป็นทุกข์ใจ ความโกรธนั้น ส่งผลมาจากการ ยึดถือตัวตนลูกเอ๋ย หากว่าเราไม่มีตัวไม่มีตนแล้ว บุคคลผู้อื่นจะทำอะไรเช่นไร ก็เรื่องของเขา เขาจะพูดผิดเราจะพูดถูกเขาจะพูดถูกเราจะพูดผิด ก็ช่างมันไป ใครจะมีอะไรทำอะไรที่ไหนก็ช่างมันไป เราก็จะไม่โกรธเลยลูกเอ๋ย ความโกรธนี้ เกิดขึ้นเพราะเหตุนี้แหละลูก หากเราไม่มีตัวมีตนเสียแล้ว ความโกรธนั้นก็จะไม่มี ไม่ว่าเรานี้ จะไปเจอกับอะไรก็ตามมันก็กระทบเราไม่ได้เลย เมื่อมันกระทบเราไม่ได้ นั่นแหละลูก เราจึงชนะมันได้ คนที่ทะเลาะกัน ก็เพราะว่ามีตัวตนมีความเห็นว่าฉันผิดเธอถูก ก็เลยเกิดการถกเถียงกันยังมีฉันมีเธออยู่ เมื่อถกเถียงกันมีอัตตาตัวตน จึงยังมีความโกรธอยู่ พระยาธรรมเอ๋ยความโกรธนั้นดับได้ด้วยการไม่มีตัวตน ดับได้ด้วยการ สลาย ตัวตนความยึดถือต่างๆสลายมันไปให้สิ้นลูกเอ๋ย พระธรรมคำสั่งสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น สอนให้เรา สลายตัวตน การที่ยังมีเหตุผลอยู่ ยังมีตัวมีตนอยู่นะลูกเอ๋ย หากว่าเรานี้ ต้องการที่จะสลายอัตตาตัวตนขึ้นมาจริงๆเราต้อง ไม่มีความโกรธแล้ว และต้องสลายตัวตนของเรา ให้ได้ จึงจะสลาย ความโกรธนั้นได้ด้วย หากเราทำได้เช่นนี้อย่างนี้ ความโกรธ ก็จะไม่มี อยู่ในตัวของเราธรรมะนั้น อยู่สูงเกินกว่า ความมีเหตุผล การมีเหตุผลนั้นยังส่งผลให้โต้เถียงกันอยู่ ให้ยังมีเหตุผลของฉันของเธอ แต่ธรรมะ เป็นสิ่งที่อยู่เหนือเหตุผลแล้ว จึงไม่มีที่ตั้งแห่งสิ่งที่จะพุ่งเข้ามาชนได้ สลายซะเถิดลูก สลายอัตตาตัวตน ใครทำสิ่งใดไว้นั้น บุคคลผู้นั้นย่อมได้รับผล ใครโกรธไว้และสร้างกรรมด้วยกายวาจาใจ เขาก็จะได้รับผลของการที่กระทำของเขาเอง ส่วนเรานั้น หากไปรับเชื้อมา แล้วเรา ก็ไม่ยอมสลายตัวตนของเรา เราก็จะได้รับผลของกรรม เช่นเดียวกันพระยธรรมเอ๋ย การที่เราปฏิบัตินั้น ปฏิบัติ เพื่อให้จิตของเรานั้น สลายไปอยู่สูงเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง ฉะนั้นจงเอาตนให้พ้นให้สูงขึ้นไปเถิดลูก อย่ามัวแต่สนใจ บุคคลผู้หนึ่งผู้ใดเลย ไม่ว่าเขานั้น จะเป็นคนในครอบครัว จะเป็นคนที่รัก จะเป็นคนที่สำคัญมากกับชีวิต หรือจะเป็นคนที่ไม่สำคัญเลยก็ตาม เขาก็คือผู้อื่น แม้ตัวเรานี้ ยังยึดถือไม่ได้เลยลูกเอ๋ย แล้วลูก จะยึดถือกับบุคคลผู้อื่นได้อย่างไรเล่า แม้ตัวของเรา ยังต้องให้สลายละลายไป แล้วจะไปยึดถือว่าคนนี้คนนั้น ทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่เป็นอย่างนี้อย่างนั้น จะเป็นใครก็ตาม หากยังไม่สลายความโกรธ ความโลภความลุ่มหลง สลายอัตตาตัวตนได้ ก็ยังเป็นแค่บุคคลที่ยัง ต้องทำตนให้เข้าถึง ความพ้นทุกข์อยู่ และวันหนึ่งเขาก็ต้องทำตนของเขา ให้เข้าถึงเช่นเดียวกัน เรามีหน้าที่ ทำตนของเราให้เข้าถึงลูกเอ๋ย ไม่ใช่ทำบุคคลผู้อื่น ให้เข้าถึง หากเรามัวแต่ คิดนึกถึงบุคคลผู้อื่น ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็จะพลอยทำให้เรา เป็นทุกข์และกังวลใจ ทำให้เรามีแต่ความโกรธ ความท้อความเหนื่อยใจ แม้แต่ หน้าที่แห่งตนยังไม่อยากจะทำ พระยาธรรมเอ๋ย ให้ลดอัตตาตัวตน ลดแล้วก็ให้ลดอีก ลดจนกว่ามันจะไม่มีลูก แล้วมัน จึงจะพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างได้ อย่างแท้จริง เพราะการที่จะสลายตัวตนได้ ไม่ได้ละเว้นว่า เธอยึดถือคนนั้นได้คนนี้ได้เลย ต้องสลาย ทุกคน แม้ตัวของเธอเองด้วย สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่จะทำให้ลูกนั้น ชนะต่อความโกรธได้ ความโกรธ มีอยู่เพราะมีเราอยู่ หากไม่มีเราแล้วก็จะไม่โกรธลูกเอ๋ย ต้องดับการโกรธ เพราะจะได้ดับทุกข์ในตน และไม่สร้างทุกข์ให้บุคคลผู้อื่นเพราะการกระทำใดที่เป็นการกระทำของตน ตนนั้นย่อมได้รับผลเป็นแน่แท้ หากเราทำให้ผู้อื่นโกรธ ก็จะมีบุคคลผู้หนึ่งผู้ใด ยั่วยวนยั่วยุทำให้เราต้องโกรธอีก โกรธไปก็โกรธมา เป็นเช่นนั้นอย่างนั้น และเมื่อเชื้อเพลิงมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็จะแผดเผาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่ก่อขึ้นมาแล้วมีขึ้นมาแล้ว ทำให้มันมอดไหม้ไป รู้ถึงเหตุ ของความโกรธว่ามาจากไหน รู้ถึงโทษของการมีความโกรธแล้ว เข้าใจถึงความหายนะ ของมันแล้ว ก็จงลดละเลิกมีความโกรธในตัวตนเถิดลูก เพื่อพ้นทุกข์อย่างแท้จริง
สาธุ